สวัสดีครับวันนี้แจ็คจะมาทำผัดเผ็ดขาหมูวิธีทำง่ายๆนะครับทำออกมารสชาติอร่อยหมูไม่เหนียวพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะ พอน้ำมันร้อนแล้วใส่พริกแกงเผ็ดลงไป3ช้อนโต๊ะครับ ผัดพริกแกงให้มีกลิ่นหอมเลยนะครับ ตอนนี้พริกแกงก็มีกลิ่นหอมดีแล้วนะครับให้เราใส่ขาหมูหั่นชิ้นลงไป500กรัม อันนี้จะใช้ขาหน้านะครับ1ขา เลาะเอาแต่เนื้อครับไม่เอากระดูก น้ำหนัก500กรัมก็คือครึ่งกิโลกรัมครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย หอม นี่ครับพอคลุกเคล้าเข้ากันดีแบบนี้แล้วให้เราปรุงรส ใส่น้ำปลาลงไป1ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ ตัดรสกลมกล่อมด้วยน้ำตาลทราย1ช้อนชาครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน กลิ่นหอมมากตอนนี้ พอเข้ากันดีแล้วให้เราเติมน้ำเปล่าครับ ใส่ลงไปประมาณนี้ครับ แล้วก็ปิดฝา ปรับไฟเป็นไฟกลางค่อนอ่อนครับให้เราใช้เวลาเคี่ยวสักพักหนึ่งนะครับขาหมูจะได้ไม่เหนียว ผ่านไป15นาทีน้ำเริ่มงวดลงแล้วนะครับเปิดฝาได้เลย ใส่มะเขือเปราะหั่นชิ้นลงไปนะครับวันนี้จะใช้5ลูก ตามด้วยกระชายซอย1กำมือ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ กดมะเขือให้จมครับ แล้วปิดฝาไว้อีกแป๊บหนึ่ง ผ่านไป2นาทีเปิดฝาได้เลยครับแล้วปรับไฟขึ้นมาเป็นไฟกลาง ใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไป4เม็ด ใบมะกรูดฉีก4ใบ ใบกะเพรา1กำมือครับ พริกไทยอ่อนตามชอบ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ โห กลิ่นหอมอะ น่าทานมาก โหดูสีสันเลยครับ ถ้าใครมีมะเขือพวงนะครับใส่ลงไปด้วยได้เลย โอเคเข้ากันดีแล้วสุกหมดทุกอย่าง ปิดแก๊สได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยผัดเผ็ดขาหมู นี่ครับ เป็นไงครับสีสันหน้าตาน่าทานมากๆทีนี้ก็มาชิมรสกันได้เลย นี่ หมู <laughs> สวยงามมากอะ ดูสีสันสิครับ ลงท้องเลย อร่อย หมูไม่เหนียวนะครับอร่อยมาก ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย นี่อีกคำหนึ่ง ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับเมนูนี้ทำง่ายรสชาติอร่อย วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ